สวัสดีจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า อืม อึ๊บ จ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะมานำเสนอเนาะวันนี้ขยายพันธุ์ต้นไม้เนาะใกล้เข้าพรรษาแล้วจ้ะ เข้าสู่ฤดูฝนแล้วเนาะ อันนี้ยายพินจะมาขยายต้นนี้จ้ะเห็นไหม ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี้ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ยายพินยังเป็นวัยรุ่นอยู่ อันนี้ยายพินก็คงจะไอ้นี่แล้วเนาะ ยกยอดเนาะไอ้นี่เนาะรื้อไข่เนาะแต่นี่ไม่รื้อนะจ๊ะ ดินแน่นตับเลยไม่รื้อจ้ะรากสมบูรณ์ดีอะไรดีนะ เห็นไหม ดูรากแล้วมีรากมีอะไรดีนะเนาะ ไม่รื้อไข่นะอันเนี้ย เพราะเข็ดแล้วเนาะรื้อไข่ต้นไม้แล้วเสียอันนี้เขามีไข่ใหม่มามีหน่อใหม่นะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหน่ออ่อนนะ แต่ยายพินไม่รื้อไข่หรอกจ้ะวิธีการของยายพินก็คืออันนี้เลยจ้ะ อันนี้ฝักใบโพด่างเหลืองนะ อันนี้ฝักใบโพด่างเหลืองนะจ๊ะ จ้ะ มีสติมากขึ้นจะได้มีสตังค์เพิ่มขึ้นด้วยจ้ะ สมัยก่อนยายพินทำอะไรทำแบบไร้สติจ้ะ ก็เลยทำให้ลำบากเนาะ อันนี้คืออย่างนี้คือตัดได้เลยจ้ะเนี่ย ตัดอะไรนี้ทิ้งไปเลยนะ ไม่ต้องไปสนใจใบเก่าแต่เพราะใบเก่านะเราไว้เยอะมันจะคายน้ำเยอะจ้ะ แล้วทำไงอะเหรอแช่น้ำยาจ้ะ อันนี้คือน้ำยาสีชมพูน้ำยายาผงสีชมพูนะเนี่ยจ้ะ แช่น้ำยาก่อนนะแช่น้ำยาก่อนแล้วค่อยทาปูนแดง แล้วตอนนี้ก็ทาปูนแดงใช้ได้เลยจ้ะ เดี๋ยวตอใหม่นี่เขาก็จะแตกจ้ะ ยกยอดนะแบบเนี้ย ยกยอดแล้วเราเอามาหั่นข้อก็ได้จ้ะแต่ยายพินไม่หั่นนะเคยทำแล้วจ้ะ เราไม่มียาเราไม่มีอะไรแล้วจะทำให้เสียจ้ะและช้างขาวอย่างเงี้ยตัดยกยอดได้ไหมได้จ้ะแต่ว่าไม่ค่อยจะรอดนะขาวอย่างเงี้ยขาวเยอะๆอย่างเงี้ยอันตรายจ้ะ ยายพินคงสู้ไม่ไหวต้องหยุดยุติก่อนจ้ะ เดี๋ยวรอตั้งหลักก่อนสักระยะก่อนเนาะ หรือไข่ได้ไหมได้จ้ะ ค้างขาวว่าพอเขาแก่ต้นปุ๊บเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้แหละจ้ะ ยอดเขาจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ ตัดยอดได้ไหมยกยกหน่อออกได้ไหมได้อย่างนี้ก็เอาออกได้นะแต่ว่าเวลาเอามาชำแล้วจะเป็นยากมากอย่างเงี้ย โอ้โห อันนี้คือไข่ต่อไข่แล้วเห็นไหม เขาไม่ได้แยกไง ปูนแดงทาที่ต้น แต่แบบนี้ยายพินไม่ค่อยชอบทำนะลายสวยๆอย่างเงี้ย เพราะว่ายายพินโดนจนหลอดแล้วไม้ขาวอย่างเงี้ยยายพินโดนจนหลอดนะอย่างเงี้ยช้าจ้ะโตช้า <coughs> ถ้าไม้เขียวเยอะๆชอบเลี้ยงถ้าไม้ขาวเยอะยายพินไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จ้ะ ไอ้นี้มีอะไรอีก อันนี้มีเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเห็นไหม ลายสวยมากเลย อันนี้แช่น้ำยาไว้ก่อนสวย ยังไม่อยากหั่นเก็บไว้ก่อน แล้วอันนี้เนี่ย เพราะเขาสวยมากๆเข้าอ่ะเขากายมากๆเขาก็อันตรายนะอันนี้คือ ตัดเลยจ้ะ ตัดเป็นแว่นๆน่ะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะทำจันประกายดาวอย่างนี้ทำได้เลยจ้ะ หั่นแบบนี้นะแล้วก็แช่น้ำยา กันเชื้อราไว้จ้ะ ใบนี่ตัดทิ้งเลย แล้วยายพินอยากจะบอกว่าวิธีการชำของยายพินยายพินชำกับทรายนะ หั่นเหมือนป้องอ้อยเลยนะ สวยมากเลยดาวชมพู ถ้าเราไม่อยากหั่นอย่างนี้เรายกยอดกระกอก็ได้นะ เอาไว้กับดินเลยอ่ะแล้วเราก็แทงออกมาแต่ยอดได้จ้ะแต่พอดีอันนี้มัน เนี่ยมันมีหนอนลงไปไง มีหนอนลงไปเจาะอ่ะ เนี่ยหนอนลงไปเจาะแบบนี้เนี่ยมันมีรอยอยู่เห็นไหมหนอนมันลงไปเจาะถ้าเราไม่รื้อขึ้นน่ะ เดี๋ยวต้นก็ค่อยๆเฉาเฉาตายไปเรื่อยๆจ้ะไอ้นี่คือดาวที่โดนหนอนเจาะนะช่วงนี้พวกตัวหนอนพวกแมลงเยอะจ้ะเราต้องคอยดูนะหน้าฝนนะ หอมมากเลยจ้ะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเนี่ยต้องมี เป็นไม้ที่แบบ ไม้อมตะนะ ที่ขยายพันธุ์ไม้อย่างของยายพิน ถ้าเราไม่ทำก็ไม่ได้จ้ะ ถ้าเราไม่ทำน้องก็ตายจ้ะ เพราะน้องโดนเชื้อราเลยเนี่ยเชื้อไอตัวแมลงลงอ่ะตัวหนอนมันชัยอ่ะ ชำทรายไว้แบบนี้จะขึ้นไวแต่เดี๋ยวจะพี่น้องให้ดูนะ นี่เขาก็โดนไอ้ตัวแมลงลงไปรอบแล้วนะ พอตัวแมลงลงปุ๊บเนี่ยเขาก็ใบเขาก็เริ่มจ่อยลงจ่อยลงยายพินก็จะแช่ยากันเชื้อรา คืนนึงอะชั่วโมงสองชั่วโมงอะแล้วก็เอามาหมกทรายจ้ะ เอาหมกทรายเพื่อให้น้องฟื้นน้องฟื้นไวนะแตกรากไวจ้ะ ขอบอกเลย หมกทรายแบบเนี้ย หรือให้ดูได้ไหมได้ รากเขาจะแตกไวมากนะแต่ยายพินจะตัดใบทิ้งหมดเลยนะเนี่ยเห็นนะ เพื่อนๆดูนะเนี่ยไม่กี่วันลักรากใหม่มาแล้ว ลอกลอกใบเก่าทิ้ง ยายพินชำจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่นคนอื่นเขาจะเอาใบเก่าทิ้งไว้ใช่ไหมล่ะยายพินจะไม่ค่อยเอาใบเก่าไว้หรอก ยายพินว่ามันเป็นภาระจ้ะ ภาระต้นไม้ตัดทิ้งให้หมดเลยเขาได้ไม่คายน้ำจ้ะ รากเก่าตัดทิ้งให้หมดรากใหม่มาตึมเลยเห็นไหม แบบนี้เนี่ยง่ายดิชะทรายก็เอาแค่ชื้นๆพอนะไม่ต้องมากมาย แค่นี้แหละแล้วก็มัดยาง ยางไม่ไหนอะ สวยไหม เก็บใส่ถังไว้แค่ แค่นี้แหละเสร็จแล้วเดี๋ยวนี้ก็ปลูกได้ละช้างขาว อันนี้ใส่ไปในน้ำยาไม่หมด รากเก่าอะเดี๋ยวเขาก็เน่าจ้ะเราไม่ต้องไปห่วงรากเก่าเลยจ้ะ เดี๋ยวนี้เอาไปเก็บ เก็บไว้เป็นที่เป็นทางยังไม่ต้องรดน้ำนะ แบบนี้เรายังไม่ต้องรดน้ำจ้ะเนี่ยเห็นไหม ปล่อยให้เขาอยู่อย่างเงี้ยแค่ความชื้นอย่างนี้เขาก็อยู่ได้แล้วจ้ะ ยังไงยายพินก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ